สวีดัสสวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาพ้อกับบ่าวพาเลาะพาไหลเด้อครับเด้อ ก็มีคำถามเข้ามาว่า กดติดตามเด้อครับกดติดตามบ่ได้แล้วก็ คำถามจาก FC เด้อครับ เขาไปกดติดตามบ่ได้ มันก็ขึ้นว่าคำว่าลงชื่อเข้าใช้เด้อครับผมสิบอกวิธี ง่ายๆลัดๆติดตามพร้อมกันครับ อันดับแรกอะเข้าไปใน YouTube เด้อครับกดเข้าไปใน YouTube ของพี่น้องเองแหละครับ แล้วก็มันสิมีกลมๆอยู่ข้างบนขวามือครับ สิเป็นรูป ของลางคนก็สิบ่มีรูปนะครับ แต่ว่าบางคนก็สิมีรูป ก็กดเข้าไปครับ แล้วก็เลื่อนลงมาตรงการตั้งค่าครับผม การตั้งค่าแล้วก็ การแจ้งเตือนครับ แล้วก็ ลงมาอันที่3ครับการตั้งค่าช่อง ครับผม มันก็สิมี นี่นะครับ ก็สิมีช่อง แล้วก็กด ช่องที่เรากดติดตามนะครับ เราก็ กดแชร์ไว้ช่องใดก็ได้ครับ ที่เรากดติดตามแล้ว แล้วก็กดยกเลิกการติดตาม แล้วเราจั่งติดตามเพิ่นใหม่ก็ได้ครับ สำหรับคนที่ กดติดตามบ่ได้ครับผม เรากดเข้าติดตามใหม่ครับกดติดตามใหม่ แล้วบัดนี้ เราก็ลองไปเข้า YouTube ของผมนะครับ YouTube ของผม ของบ่าวพาเลาะพาไหล กดค้นหาเลยครับ กดเข้าไปตรงที่บ่าวพาเลาะพาไหลนี่แหละ มันก็สิขึ้นตัวนี้ครับ ก็กดเข้ามาติดตามที่อยู่ ใต้นี่ครับ ที่อยู่ใต้นี่แหละ แต่ว่าของผมมันกดติดตามเจ้าของบ่ได้ครับ ก็มีคำแนะนำส่ำนี้ล่ะครับ ก็ ผู้ใดติดตามผมบ่ได้ก็ลอง เฮ็ดตามที่ผมว่าเบิ่งเด้อครับ เพื่อมันสิ พี่น้องอยากกดไลค์กดแชร์กดหยังกดบ่ได้ก็ ลองเฮ็ดเบิ่งว่า วิธีนี้มันสิเฮ็ดได้ผลบ่ ติดตามช่องอื่นคือกันครับสมมุติว่าเรากดบ่ได้ก็ ลองเฮ็ดตามที่ผม บอกเบิ่งว่ามันสิเฮ็ดได้บ่ มันสิขึ้นคำว่าลงชื่อเข้าใช้อิหยังนี่แหละ หลายๆอย่างเพราะว่าผมลองเฮ็ดเบิ่งแล้วว่ามัน สำหรับทีมงานที่เขาบอกว่า กด ติดตามบ่ได้กดติดตามบ่ได้ ผมก็เลยไปเฮ็ดให้ว่ามันเฮ็ดจั่งใด วิธีนี้ก็น่าสิช่วยพ่อแม่พี่น้องได้ให้กดติดตามกดไลค์ กดแชร์บ่าวพาเลาะพาไหลได้เด้อครับ เด้อ มัก คลิปใดก็ คอมเมนต์เข้ามาได้ ก็ บ่มัก คลิปใดก็ ติได้เด้อครับ ติเข้ามาเลยว่าจั่งใดบ่าวพาเลาะพาไหลสิได้แก้ไขครับ สำหรับคลิปนี้ก็ แค่นี้เด้อพี่น้องเด้อสวีดัสสวัสดีครับ